เราวันนี้จะมาสอนการสาธิตการใช้งานตัวเครื่อง Electric Breakdown Tester นะครับ หรือเครื่องทดสอบแรงดันไฟนะครับผมก็ตัวเครื่องนะครับ มีหน้าจอบอก สาม หน้าจอนะครับ หน้าจอแรกเป็นบอกเวลานะครับ timer สอง เป็นหน้าจอบอกมิลลิแอมนะครับผม สาม แล้วก็กิโลโวลต์นะครับผมก็อันนี้มีเป็นที่ให้เสียบสายสำหรับ test ไฟนะครับผมก็จะมีทั้ง ดี ซี และ เอ ซี นะครับผมก็ส่วนตัวนี้เป็นกาวครับสายสีดำนะครับผมตัวนี้เป็นตัวปรับโวลต์นะครับผมเพิ่มกระแสเพิ่มแรงดันโวลต์นะครับผมตัวนี้นะครับผม เป็นตัวเซตไอ้นี่นะครับผมตัวเซตมิลลิแอมนะครับผมเปิดปิดมิลลิแอมนะครับผมตัวนี้เป็นตัวแบบหมุน adjust นะครับเหมือนปรับแบบ volume หรือแบบแบบปรับเสียงนะครับหมุนมิลลิแอมขึ้นมิลลิแอมลงนะครับตัวนี้ time นะครับเปิดปิดเวลานะครับสมมุติอันนี้คือตัวตั้งเวลา ยี่สิบ วิ สามสิบ วินะครับเลือกที่ตัวนี้นะครับผม อ่า เนี่ยครับ ก็สมมติผมตั้ง ยี่สิบ วินะครับกดลงไปเพื่อใช้เวลา ไม่กดไม่เปิดเวลานะครับผมวันนี้เลือกเป็น เอ ซี หรือ ดี ซี นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ อัพขึ้นมานะครับผมจะเป็นไฟ เอ ซี นะครับถ้ากดลงไปนะครับจะเป็นไฟ ดี ซี แล้วแต่ว่าเราจะทดสอบแบบไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวมาลองเซตลองทดสอบกันนะครับ อ่าอันนี้ผมมีชิ้นงานอยู่นะครับผมนี่คือชิ้นงานของผมนะครับเป็นแผ่นสีม่วงๆตรงนี้นะครับเอ่อเราก็นำสีดำนะครับมาหนีบ หนีบไว้นะครับผม ตัวอย่างนะครับผมแล้วก็เอาสีแดงมาหนีบที่แผ่นเดียวกันนะครับแต่ว่าไม่ให้ชนกันนะครับ อ่า เราจะดูว่าแผ่นนี้ทนกับแรงดันได้กี่โวลต์นะครับผมหนีบไว้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับผมเปิดเครื่อง นะครับ ก็ตัวเครื่องจะขึ้นบอกนะครับโวลต์นะครับตอนนี้เป็นศูนย์กิโลโวลต์ศูนย์มิลลิแอมยี่สิบวิอยู่นะครับอันนี้ปิดเวลานะครับรีเซ็ตเวลา อ่านะครับผม ก็ตัวนี้เลือก เอ ซี ดี ซี อย่างที่บอกไปนะครับส่วนตัวนี้เป็นเลือกมิลลิแอมสังเกตจุดทศนิยมนะครับผม จุดทศนิยมจะเปลี่ยนไปนะครับผม นะฮะเป็นสองทศนิยมหรือสามทศนิยมนะครับผม อ่า อันนี้เป็นสามทศนิยม เนี่ยครับสามทศนิยมอันนี้ก็เป็นสองทศนิยมนะครับผมในการปรับมิลลิแอมตัวนี้เป็นตัวหมุนปรับมิลลิแอมนะครับ สาธิตนะครับ นะครับมีไข่ปรับ นี่ครับจิ้มลงไป จัดมิลลิแอมนะครับผมสมมุติผมต้องการสักประมาณสิบหกมิลลิแอมตอนนี้ได้สิบห้านะครับให้เรา หมุนเข้าไปนะครับผม แล้วก็ปรับอย่างนี้นะครับมิลลิแอมจะเพิ่มขึ้นสังเกตดูนะครับ อ่า นี่ครับ สมมุติว่าตามมิลลิแอมที่เราต้องการครับ นี่คือการเซตมิลลิแอมประมาณนี้นะครับผม อ่า ในกรณีที่เราต้องการปรับมิลลิแอมนะครับผมเราก็ปรับไปได้เลยนะครับ ต้องการกี่มิลลิแอมนะครับ ตรงนี้ขึ้นนะครับผม อ่า สมมุติผมต้องการหนึ่งมิลลิแอมนะครับผม หรือสองมิลลิแอมครับ ผมก็มาหมุนตรงนี้นะครับ ตอนนี้เป็น หนึ่งจุดเก้าสาม นะครับ ปรับแบนนะครับ adjust เข้าไปนะครับ หมุนขึ้น อ่ะ สมมุตินี้ผมได้แล้วนะครับผมตามที่ผมต้องการนะครับผม ได้มิลลิแอมตามที่ผมต้องการนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบนะครับผม ต่อไปเป็นการทดสอบนะครับ ให้เรากดปุ่มสีเขียวเพื่อเปิดนะครับผม อ่า ตอนนี้นะครับ ต่อไปเราหมุนปรับโวลต์นะครับ เพื่อทดสอบ ให้สังเกตช่องที่สามนะครับผม ตรงนี้นะครับ เราต้องสังเกตด้วยตานะครับ เนี่ย พอโวลต์ได้นะครับผม เนี่ยครับ พอโวลต์ถึงจุดสูงสุดนะครับ เมื่อกี้ชิ้นงานช็อตแล้ว ตัวโวลต์กิโลโวลต์นี้จะกลับมาที่ศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราลอง test อีกครั้งหนึ่งนะครับ สอบชิ้นที่สองนะครับ อันนี้เราเตรียมชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับ สีดำหนีบกับชิ้นงาน สีแดงหนีบกับชิ้นงานโดยไม่ให้ชนกันนะครับผม ต่อไปนะครับ เปิด อ่า เปิดแรงดันเพื่อทดสอบนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุน ตอนนี้เป็นสีแดงอยู่นะครับ อ่า นะครับ อันนี้เป็นสีเขียวนะครับ คือทดสอบเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้อยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ด กิโลโวลต์นะครับผม ให้เรากดปุ่มสีแดงนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับจะไม่โฮค่ากิโลโวลต์ไว้นะครับผม ลูกค้าจะต้องดูเอาเองตอนที่ไฟตรงนี้สิขึ้นนะครับผมจะเป็นค่าเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับการทดสอบเครื่อง Electric Breakdown Tester นะครับผมก็มีการใช้งานเท่านี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ